Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม The Battle Cats ครับ แล้ววันนี้เรามาเล่นในด่านป้อมปราการไร้คุณสมบัตินะครับ แน่นอนว่าตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสิบเนี่ย ต้องมีแต่แมว อ่ะไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าต้องมีแต่มอนไร้คุณสมบัติทั้งนั้นเลย ดังนั้นเราต้องหาแมวที่เก่งกับธาตุไร้คุณสมบัติไปสู้นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ก็เอาแมวเก่งๆของเราไปสู้นั่นแหละ ก็มีโอกาสชนะอยู่นะ ไปลุยครับ ชั้นที่หนึ่งทะดาคือหนึ่งถึงห้าก็เล่นสบายๆเนาะอย่างที่บอก พอหลังจากนั้นก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีว่ามีตัวอะไร โอ้โห เดี๋ยว แล้วเปิดมาเจอหมีเลยเหรอ อ่า แต่เลเวลไม่สูงมากครับ อ่า ผมก็เอาแมวตาฟ้ามาใช้สองตัว สามตัวนะ อ่า ก็จะมีแคสลี่ เอ้ย อ่า ใช่แคสลี่นะครับ ตองยอง ทีนี้อิซานามินี่นับเป็นตาฟ้าไหม จริงๆมันเป็นแรก็ตาฟ้าเหมือนกันแหละมั้งนะ ไปลุยครับชั้นสอง เปิดมาเจอเพนกวินครับ แคนแคนพัวนี่ แมวซูเปอร์แมนครับ เห็นไหม ธาตุไร้คุณสมบัติทั้งนั้น ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ลุยต่อชั้นสามอุ๊ย อ่า ด่านนี้มีตีกลอง ตีกลองแรงเมื่อไหร่ แมวเราจะโดนสตันนะครับ แต่ผมว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเคย เรียบร้อย ไปต่อที่ชั้นที่สี่จ้า อ่า มีไมค์แฟนคลับ เอ้ย ไม่ใช่ สติ๊ก สติ๊กเกอร์โอตะ สติ๊กแมนโอกะ เออเดี๋ยว สติ๊กแมนโอตะ นี่ มีแท่งไฟด้วย ตัวจริงๆแบบนี้เราจะพบได้ในด่านของโมเนโกะนะครับ มีหน้า มีหน้าที่มีขาด้วย คือสรีระมันผิดเพี้ยนมากเลย หน้าปุ๊บแล้วโผล่มาขาเลย ไม่มีตัวไม่มีแขนนะ ไปต่อชั้นห้าครับ โอ้โห มีแก่ มีแก่นี่จะพบในด่านของเจน เจนศึกกันนะ พวกนั้นจะมีแบบหมีแก่ด้วย แล้วก็มีเพนกวินแก่ด้วย โอเค ชั้นห้าผ่านไปด้วยดีครับ จะเริ่มยากแล้วนะ ชั้นหกลุย แต่ดึงแต่ดึงแต่ดึง ผัวอือหือ ด่านนี้มีพุดเดิ้ลครับ แล้วก็มีหมาแก่เลยนะ หมาไส้กรอกแก่ เดี๋ยวเจอตองยองตูมเดียวหายเกลี้ยง ปุ้ม ไม่หายว่ะ อืม นี่เรียบร้อย สองรอบ รอบแรกอาจจะไม่โดนหมดไง ชั้นเจ็ดครับ อีกสามชั้นนะ ไม่รวมชั้นนี้ก็อีกสามชั้น แปด เก้า สิบ กอริลล่า เอ้ย กอริลล่า อันนี้มันมาจากด่านในนั้นนะ ด่านกีฬาสีโรงเรียน นั่นไง มาหมด มาหมดเลย ด่านโรงเรียนน่ะ โรงเรียนคุนิโอประมาณนั้นน่ะ อือหือ มาทั้งแก๊งครับ อืม เจอตองยองก็หายทั้งแก๊งเหมือนกัน เรียบร้อย ผ่านไปอีกหนึ่งด่าน ก็ลุ้นดีนะครับว่าจะเจอกับตัวอะไรบ้างนะ แต่ส่วนใหญ่เราก็เคยเจอไปเกือบหมดแล้ว ต้องไปดูด่านหลังๆที่เรายังไม่ได้เล่นนะ ก็ต้องรีบเคลียร์ ตำนานเขียวเนาะ แต่ก็ยังไม่ได้เคลียร์ที โอ้โห ด่านนี้ เดี๋ยว นกกระจอกเทศ ถ้าเป็นธาตุธรรมดาผมรู้สึกว่าเฉยๆนะ แต่พอมันเป็นธาตุอื่นแบบนี้ โอ้โห เริ่มยาก ชั้นแปดผ่านไปด้วยดีครับ ชั้นเก้า เห็นไหมมันก็จะมีด่านแบบมีมอนแปลกๆผม สล็อต สล็อตหน้าทานุกิ ไม่ใช่สิ เกอิชา <laughs> หน้าตามันตลก อืม โอ้ตองยองตุมยังไม่ตุยด้วยนะ สองที สองทียังไม่ตุยดิ อือหือ ทีนี้ตองยองไม่โจมตีไม่ทันแล้วครับ เห็นไหม เอ้ย อืม โดนสามทียังไม่ตุยอ่ะ โอ้ ไปแล้ว ต้องสี่ทีนะครับ เรียบร้อย ตองยังบอกจะโจมตีซะหน่อยโดนโจมตีก่อนนะ อ่ะ โอเคครับ ชั้นบนสุดของด่านป้อมปราการไร้คุณสมบัตินะครับ เรามาดูกันว่ามีมอนอะไรบ้างดีกว่า เอาแมวนักท่องเที่ยวไปปาก่อน สตัน พัวนี่ เอาแคนแคน แคนแคนบอกฉันจะตบ ตัวตีเวฟ ดีนะซุปเปอร์เหมียวมา ซุปเปอร์เหมียวมันกันเวฟได้ครับ แต่กันได้เฉพาะตอนที่ยืนนะ อื้อหือช้าง มีช้างมีหมา มา มาเวฟด้วยนะรู้สึก เดี๋ยวเจออิซานามิครับป้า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 บนี่เป็นไง เรียบร้อย ก็ความแรงก็พอๆกับอิซานากินะ สำหรับอิซานามิเนี่ยเพราะว่าเขาคู่กันนะโอเคเรียบร้อยทุกคนจบแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ